สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านไบเกอร์กันแล้วนะครับผม หายไปไม่ใช่อะไรนะครับ พอดีเป็นไซนัสนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มหายดีแล้วนะ อันนี้ก็เปิดมาคลิปด้วย ออกทริปนะครับผม พอดีทีมงานของร้านผม ทีมงานพ่อบ้านไบเกอร์กำลังจะไปออกทริประยองกันนะครับ เปิดทริปมาก็ฝนตกเลยนะ เป็นการเปิดทริปที่ดีมากๆเลยนะครับผม ทั้งที่นี่ยังเป็นหน้าร้อนอยู่นะ ก็จะเป็นคลิปเจนทริปที่วันเสาร์ที่สามที่ผ่านมานี้นะครับผม อันนี้ก็ตอนเช้าที่กำลังจะไปรวมตัวกันนะครับ นัดรวมตัวกัน เจ็ดโมงถึง เจ็ดโมงครึ่งนะ อันนี้ผมก็มาเช็คลมก่อนนะครับผม แต่ยังไม่ทันได้เช็คเลยนะครับ ผมก็เลื่อนหาจุบลม ผมก็ไม่ได้มองนะ ว่า เครื่องเติมลมมันเติมได้หรือเปล่านะครับ ผมก็หมุนหาแต่จุบลมนั่นแหละ มาถึง ฝนตกนะ อ่ะ ปั๊มลมไม่เปิดด้วย อ่ะ สอง ดอกแรกฝนตกนะครับ ดอกสองปั๊มลมไม่เปิด <laughs> ลางดีๆทั้งนั้นเลยนะ แค่จะออกทริปนะครับ แต่นี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ จะถึงเวลานัดหมายแล้วผมก็จะไปตามจุดนัดก่อนนะครับผม อารมณ์เป็นคนทำทริปให้ทุกคนนะ จะไปไม่ถึงไปช้าก็น่าเกลียดนะครับผม อย่างที่บอกผมพยายามตรงต่อเวลาให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเค ระหว่างดูผมกำลังขับไปที่จุดนัดหมายด้วยนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผม ทริปนี้ตอนแรกมีตอนแรกว่าจะไปกันประมาณ แปดถึงเก้า คันนะครับผม แต่ทีนี้ก็มีติดเหตุบางอย่างเอ่ย ไม่สะดวกเอ่ย ไม่ว่างเอ่ยนะครับ กับรถเสียบ้างอะไรบ้างนะ ก็เลยกลายเป็นว่าจะเหลือแค่ ห้า คันนะครับผม ก็จะเป็นเจ้า เจ็ดห้าศูนย์ สี่ คันและ อาร์ หก หนึ่ง คันนะครับ พอดีอีกคันนึง เสียนะ <laughs> ยังซ่อมอยู่นะครับ ยังซ่อมไม่เสร็จนะครับผม พอดีปั๊มติ๊กพังนะ แล้วว่าปั๊มติ๊กมันไม่มีของในประเทศไทยนะครับ สำหรับ เจ็ดห้าศูนย์ ก็เลยต้องรอของสั่งจากเมืองนอกนะครับ จากญี่ปุ่นนั่นแหละประมาณ หนึ่ง เดือน ก็เลยจะต้องลดจำนวนคันไปอีก และคันที่เหลือก็ไม่สะดวกมานะครับผม อาจจะติดธุระติดอะไรกัน โอเค เราไม่ว่ากันนะ สะดวกก็มา ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับผม อ่ะ ระหว่างที่ฟังผมขับไปที่ร้านเนี่ย แล้วว่า เอ้ย ไม่ได้ขับไปที่ร้าน ขับไปที่จุดนัดหมายที่จะเริ่มไปออกทริปกันนะครับผม ก็ขอโปรโมทร้านของผมเอาไว้ด้วยนะ ร้านของผมก็รับ service Bigbike ทุกรุ่นทุกซีซีทุกยี่ห้อนะครับผมไม่ได้รับแค่เจ็ดห้าศูนย์นะ ใครสนใจจะทำอะไรทักมาพูดคุยสอบถามราคากันก่อนได้นะครับผม จะถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำหล่อเย็น ผ้าเบรกน้ำมันเบรก service ทั่วไปสามารถทำได้ทุกอย่างนะครับผมตอนนี้ที่จะไม่รับก็คือ ผ่าเครื่องตั้งวาล์ว โซ่สเตอร์พวกนี้จะยังไม่ได้รับนะครับผมหลักๆจะ รับ service เกือบทุกอย่างเลย service โช้คซีลโช้ค น้ำหล่อเย็นน้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องผ้าเบรก หรืออยากแต่งอะไรทำอะไรบอกได้นะครับผมที่ไม่ได้ผ่าเครื่องออกมาอะไรเงี้ยครับผม รับเกือบทุกอย่างนะ สามารถสอบถามพูดคุยราคากันก่อนได้หรืออยากแต่งอยากใช้ของเดิมอะไรยังไง สั่งให้ได้หาให้ได้นะครับผม หรืออยากเอาของมาเองก็ได้ก็ service ให้ได้เหมือนกันนะครับ ค่าแรงเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมอยู่ที่ความยากง่ายของแต่ละงานนะ สามารถพูดคุยกันก่อนได้ทำหลายอย่างค่าแรงก็ลดลงนะครับผม ยังไงผมฝากร้านของผมเอาไว้ด้วยนะครับผม อาจจะเป็นร้านเล็กๆนะตอนนี้นะแต่ถ้าได้จากทุกคนมาทุกคน มาช่วยกันสนับสนุน ก็จะขยายร้านให้ใหญ่ขึ้นได้นะครับผม ร้านของผมจะยังไม่ได้เปิดตลอดเวลานะครับอาจจะเปิดเป็นช่วงที่ทุกคนนัดมานะครับผม ตอนนี้ที่ทุกคนรู้กันคือผมติดเลี้ยงลูกนะ จันทร์ถึงศุกร์ ก็อาจจะนัดได้หลังหนึ่งทุ่มครึ่ง เสาร์อาทิตย์นัดได้ตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับผม เป็นไปได้ผมอยากให้ทุกๆคนลองเปิดใจมา service กับร้านเล็กๆของผมดูกันนะ อาจจะไม่ได้แบบโอ้ร้านใหญ่โตอลังการอะไรนะครับผม แต่แน่นอนนะครับผมทำด้วยความตั้งใจนะผมรักรถผมแบบไหนผมก็จะทำรถของทุกคนแบบนั้นนะครับผม จะไม่ซีซัวไม่มั่วซั่วไม่ยำให้เละตุ้มเป๊ะแน่นอนนะ ทำได้บอกทำได้ทำไม่ได้บอกทำไม่ได้นะครับ จะไม่มีการหลอกลูกค้าไม่มีการโกงลูกค้าไม่มีการทำยำของรถลูกค้าแน่นอนนะครับผม ยังไงผมฝากร้านของผมเอาไว้ด้วยนะร้านของผมอยู่ที่แบริ่งสี่สิบแปดนะครับผมเลี้ยวมาจากหัวมุมจะอยู่ซ้ายมือเลย จะอยู่หลังร้านตัดผมนะครับผมจะอยู่ตรงข้ามร้านซักรีดดีกว่าเอ้ยร้านซักผ้าหยอดเหรียญนะครับผม ตรงข้ามร้านซักผ้าหยอดเหรียญอยู่หลังร้านตัดผมนะครับ เลี้ยวเข้าซอยแบริ่งสี่สิบแปดมาจากถนนแบริ่ง จะอยู่ซ้ายมือเลยเลยจากหัวมุมมานะครับ อาจจะเป็นห้องเล็กๆห้องนึงอะไรอย่างนี้นะครับผม แต่บริการเต็มที่แน่นอนนะครับ ยังไงฝากร้านของผมเอาไว้ด้วยนะ ต้องการกำลังใจจากทุกคนการสนับสนุนจากทุกคนด้วยนะครับผม อ่ะ ยังไงการฝากร้านของผมก็ฝากไว้เท่านี้นะ อ่ะ ต่อไป เรื่องทริปนะครับผม อ่ะ ทริประยอง อันเนี้ยตอนแรกอะผมล่วงหน้าให้เป็นเดือนแล้วนะครับผม คือปกติผมจัดทริปอะสำหรับ ในกลุ่มหรืออะไรอย่างงี้นะครับผม ผมจะไม่แบบปุบปับไปนะ จะไม่แบบว่าแบบโอ้ยเดือนหนึ่งสองเดือน เอ้ย สามสี่วันแล้วมานัดอะไรอย่างงี้นะครับผม จะนัดแบบว่าเดือนหนึ่งสองเดือนเพื่อให้เพื่อนๆทุกคนมีเวลาอ่ะเคลียร์งานของตัวเองลางานของตัวเองเตรียมเงินเพื่อจะไปเที่ยวกันนะครับผม อันนี้ก็เลือกที่จะไประยองนะครับ พอดีว่าอยากจะไปทะเลกันนะ อยากกินอาหารทะเลอะไรพวกนี้กันนะครับผม ก็จะยิงยาวกันเลยนะครับ จากทางบางนายิงยาวไประยองเลยนะ แต่ทีนี้จะไม่ตัดเข้าบางแสนพัทยานะครับ จะอ้อมเมืองไปนะ ก็เลยอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับในการไปนะ ก็คือจะวิ่งคู่ขนานไปนะครับ ก็อาจจะตะกุกตะกักนิดนึง เพราะวิ่งไปด้วยฝนตกไปด้วยนะครับผม อุตส่าห์แบบเออเอาช่วงหน้าร้อนแล้วกันนะทนร้อนหน่อยแต่ดีกว่าฝนตกนะครับผม ฝนตกเฉยเลย แล้วฝนตกวันที่ออกทริปด้วยนะ หลังจากวันนั้นอีกวันหนึ่งสองวันคือไม่ตกเลยแดดเปรี้ยงเลย วันก่อนออกทริปก็ไม่ตกนะครับผม ตกวันทริปเลยนะครับ ไหนนี่เพื่อนๆเคยมีประสบการณ์อะไรกันบ้างไหมครับผม แบบไปออกทริปแล้วเจออะไรกันบ้าง หรือว่า นัดกันไว้แบบโอ้โหเป็นสิบคันเลยแล้วพอมาจริงมาแค่ไม่กี่คันอะไรอย่างนี้นะ แลกเปลี่ยนเป็นประสบการณ์ขำๆให้กันได้นะครับผม คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ ทริปนี้ก็จะไประยอง ทริปหน้าจะไปไหนก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับผม ก็อาจจะจัดแต่อาจจะทิ้งช่วงไปหลังหน้าฝนเลยนะ แล้วค่อยจัดทริปอีกทีนึงนะครับ คราวก่อนไปอยุธยากรุงเก่ามาแล้ว รอบนี้ไปทะเลระยองนะครับผม รอบต่อไป น่าจะไปน้ำตกดีไหม เพื่อนๆว่าไงครับผม ไปเที่ยวน้ำตกกันดีกว่า เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ อาจจะจัดอีกทีหลังหน้าฝนเลย ตอนนี้กำลังเดินทางไปจุดรวมตัวกันนะครับผม ตอนแรกก็นึกว่าโอเคถ้าคนไม่พร้อมกันเยอะก็ว่าจะยกเลิกหรือว่าเลื่อนทริปไปก่อนนะครับ แต่ทีนี้มันก็มีแบบบางส่วน ลางานกันเป็นเดือนแล้วอะไรแล้วนะครับผมก็เลยทำให้ค่อนข้างจะยกเลิกลำบากนะอ่ะ ไปน้อยแต่ก็ยังไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ จริงๆคนที่รถเสียหรือบางคนที่ไม่ได้สะดวกขับรถไปก็ยังมีนั่งรถ service ไปนะ พอดีรอบนี้ มีน้องในกลุ่มคนนึง พอดีเขาให้ทางบ้านไปเที่ยวด้วย เอารถยนต์ไปนะครับผม ก็เลยจะมีทีมงานบางส่วนนั่งรถยนต์ไปด้วยนะครับผม ไปห้าคันก็จริง แต่จำนวนคนนี่ประมาณสิบคนนะครับ เต็มที่กันแน่นอนครับผม พอดีทริปผมไม่ได้ประกาศอะไรให้มันใหญ่โตนะครับ ว่าแบบเออจะจัดทริปหรืออะไรนะ ผมต้องการเหมือนแบบ อยากให้เฉพาะแบบคนรู้จักไปด้วยกันนะครับสำหรับทริปนี้นะ เพื่อที่จะได้ enjoy กันให้ได้ทุกคนนะครับ เหมือนแบบสนิทสนิทกันอยู่แล้วอ่ารู้มือกันอยู่แล้วนะครับ ว่าขับยังไงนิสัยใจคอเป็นยังไง ลักษณะสไตล์การกินหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นแบบไหนนะครับผม ก็เลยจะเน้นแบบแค่ในกลุ่มกันก่อนนะ แต่เดี๋ยวอาจจะมีบางทริปก็ได้นะ ผมอาจจะประกาศ เชิญชวนทุกคนนะครับผมอาจจะมาออกทริปด้วยกันนะครับ จะได้สนุกสนุกมีจำนวนกันมากขึ้นอะไรมากขึ้นนะ แต่ที่สำคัญคือขับขี่ก็ขับขี่ให้ปลอดภัยกันเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะหลักๆเลยที่เวลาออกทริปเนี่ยอ่ะส่วนตัวผมเองผมก็จะเตรียมเครื่องมือสำหรับ service ไว้อยู่แล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกลูกบล็อกหกเหลี่ยมหรืออะไรที่ใช้ถอดถอดรถนะครับผมหรือว่า service รถนะ แล้วก็เครื่องลบโค้ดนะครับ คือจริงๆอันนี้ยก stand ไปได้แทบจะยกไปแล้วนะครับผม <laughs> ไปออกทริปหรือไปซ่อมรถเนี่ย แต่ทริปนี้โชคดีอย่างหนึ่งไม่ได้เหมือนทริปอยุธยานะ ทริปอยุธยาคือติดว่ารถมีปัญหากันต้อง สามสี่ คันนะครับผมรวมถึงรถผมเองด้วยนะ แต่รอบนี้ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ทุกคนไปโดยที่รถไม่มีปัญหากลับก็ไม่มีปัญหาอะไรกันเลยนะครับ ทุกอย่างโอเคปลอดภัยทุกอย่าง รถสภาพพร้อมทุกอย่าง เพราะว่าก่อนออกทริปเนี่ยผมจะให้น้องๆทุกคนเช็ครถให้พร้อมก่อนใช้งานนะครับผม รถพร้อมก่อนใช้งานแล้วก็ลุยกันได้เลยนะครับ หลักๆผมก็จะช่วยเช็คให้นะครับผม ทั้งน้ำมันเครื่องน้ำหล่อเย็นผ้าเบรกน้ำมันเบรกอะไรพวกนี้นะ หรือรวมถึงการตั้งโซ่ด้วยนะครับผม แล้วก็จะย้ำนะให้ทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ล้างโซ่เคลือบโซ่ล้างแผงหม้อน้ำนะครับ กันความร้อนขึ้นกันโซ่ มีปัญหาโซ่ขาดหรืออะไรนะครับ หล่อลื่นไว้ก่อนนะ อันนี้ฝนตกก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนอะไรนะครับ นัดเจ็ดโมงครึ่งผมก็ไปถึงก็เกือบสายเหมือนกันนะ พอดีติดฝนนะครับ โอเค อ่ะ ยังไงอันนี้เดี๋ยวผมกำลังจะไปเติมน้ำมันแล้วก็ไปที่จุดนัดรวมตัวกันแล้วนะครับผม ยังไงเดี๋ยว อันนี้เป็น อี พี หนึ่งนะ เดี๋ยว อี พี สอง จะเป็นยังไง เพื่อนๆรอติดตามกันไปนะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มีเรื่องอะไรให้ดูกันบ้างนะ แต่ทริปนี้อาจจะไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรมากมายนะครับผม เพราะว่าไปจำนวนกันไม่ได้เยอะนะครับ เราไม่ได้เกิดเหตุอะไรมากมายนะครับผม อาจจะไม่ได้คอนเทนต์มันเยอะเหมือนตอนอยุธยานะครับ เพราะเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่แถบแถบโซนพวกผมก็จะวิ่งกันคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับผม บางนาไประยอง พัทยาบางแสนอะไรพวกนี้นะครับผม โอเค ยังไงผมฝากช่องของผมฝากร้านของผมเอาไว้ด้วยนะครับผม ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Subscribe กดติดตามกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับผม มีความคิดเห็นอะไรยังไงลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เสมอนะ อ่ะ ยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
And on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.